สงสารแต่แม่ปลาบูคุณวิทย์หา
อะไร
ดิ้งแค่นี้อ่ะไม่เข้าใจมาหรอ มันไม่สวยอ่ะ
รู้แล้วไปเดี๋ยวฉันพาไปจ้า
โอเค
เอาใจหมูเด้งนี่มันเหนื่อยจริงๆ
และแล้วฉันก็มาอยู่ที่มิกจตุจักรเดี๋ยวเราก็จะไปต่อเติมเพิ่มเติมหลายคนบอกว่า MadamPam คะบ้านรกหมดแล้วค่ะบ้านกูค่ะใครจะเอาสไตล์มินิมอลก็เอาไปแต่กูจะเอาสไตล์ animal ค่ะมาร้านเดิมนะคะเพราะร้านอื่นกูไม่มีที่จะไปแล้วฝนก็ตกอันนี้มันมีหลังคาคุ้มกะลาหัวนะคะก็มาที่ Flower Gallery อันนี้น่าจะโดนหนอนแดกหมดไปแล้วครึ่งหนึ่งอันนี้สวยไหมคุณวิทย์
ไม่
ฉันก็แดงอย่างนี้ <laughs> กองนี้ทั้งหมดนะคะที่เราจะเอาไปจัดสรรที่บ้านไม้ปลอมแพงกับต้นไม้จริงแต่ว่ามันทนกว่าสวยทนกว่านะคะเหมือน MadamPam เนี่ยแหละค่ะทนน้ำทนลมทนฝนทนแดดค่ะเราไม่บอกนะว่าทำอะไรกับอ่างปลาแต่เสร็จแล้วมันก็จะออกมาคล้ายๆอย่างนู้น
กองขยะนี่เอง
กองขยะบ้าน กูเหรอ
โอ้เกะกะสุดๆ
มือไม่พายเหยาเท้าลาน้ำกรุณาอมรองเท้าไว้ในปากด้วยค่ะคุณวิทย์สารแน่ตังก็ไม่ออกอย่าบ่นค่ะสวยคือสวยเหนื่อยแล้วคุณวิทย์
เอาเหนื่อยแล้วทำทำไม
ก็อยากทำมาบ้านก็บ้านกูทำไมมีปัญหาอะไร เมื่อกี้เพิ่งเอาอันเนี้ยกระถางเนี่ยจัดกะว่าเสร็จ2 ใบแล้วค่อยว่ากันกูจัดมา2 ชั่วโมงยันกี่โมงแล้วนะตี 3แล้วกูยังจัดไม่เสร็จอีกกูงงไปหมดแล้วเนี่ยกูทำอะไรแล้วดูแมวกูเนี่ยปีนโอ้โหคิดว่าป่าเมซอนหรือไงการที่เราจะจัดเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะดูนี่ค่ะ มันคือโอเอซิสสำหรับจัดต้นไม้ปลอมแต่แมวกูข่วนเรียบร้อยแล้วค่ะงานฉันไม่ใช่งานช่วยนะเธอตรงนี้ยังโบอยู่เลยแล้วดูแมวกี่ตัวปลากี่ตัวเขาบอกว่าบ้านมึงอาจจะเป็นสวนสัตว์อยู่แล้วก็ใช่หัวชอบ เหมือนใครก็ไม่รู้ถามอยู่นั่นแหละต้นไม้นี่จะซื้อมาทำไมนักหนาปลาจะซื้อทำไมนักหนาแล้วมึงอ่ะจะหาผัวทำไมนักหนาคันกันเหลือเกินเนี่ยแต่ละคนเนี่ยแล้วมาปวดหัวกูอีกถามธรรมดาไม่พอยัง inbox มาขอตังค์กูอีกเพื่อเงินก็เงินกูกูทำกูหาค่ะบ้านแมวรถทุกอย่างของ MadamPam นะคะคุณขาขอตังแพม 20,000 แพมช่วยคนได้เป็นร้อยแต่คุณมาขอตังดิฉัน 20,000 บาทเพื่อช่วยมึงคนเดียวมึงเป็นคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าการเล่นใหญ่ของเรามันก็มีมาเรื่อยๆแหละ โอ้ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กนี่เหนื่อยจังเลยอย่าผู้ชายไม่ช่วย
โอ้โคตรเกะกะเลยนั่นน่ะ
เกะกะก็เกะกะบ้านกูค่ะไม่ได้เกะกะบ้านใครค่ะ
เนี่ยแล้วเวลาจะออกมาล้างบ่อปลาทำยังไงเนี่ยตรงนี้มันเป็นถังกองปลา
ไม่ใช่เรื่องของมึงค่ะเรื่องของคุณยิ้มค่ะคุณยิ้มเขาเป็นคนล้างค่ะและแล้วอ่างปลาดิฉันก็สำเร็จไปด้วยงบประมาณของดิฉันเองไม่ได้ใช้งบประมาณการทหารและการทูต <laughs>